สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกๆคนที่น่ารักด้วยนะครับ คลิปนี้เพื่อนๆก็อยู่กับผมน้องเศกอีกเช่นเคยกับการรีวิวหนังเรื่อง ปิดเมืองล่า PATTAYA HEAT
ให้กูห้าแสน
ดวงไม่ดีก็อย่าเล่นเลย
ไม่ได้กูต้องเล่นค่ารักษาลูกกูเพิ่งโดนแดกเมื่อกี้
ผมมีข้อเสนอดีๆมาแนะนำเพื่อนๆด้วยครับ YouTube Premium ที่จะทำให้เพื่อนๆดูคลิปได้ไหลลื่นแบบไม่มีโฆษณาคั่น เริ่มต้นเพียง ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ใช้ได้ทั้งระบบ Android และระบบ iOS สามารถต่ออีเมลเดิมได้ตลอดทุกเดือน สามารถใช้เมลของลูกค้าได้เลย มีบริการแจ้งเตือนทุกเดือนไม่ต้องกลัวลืมด้วย ดูวิดีโอแบบไม่มีโฆษณากวนใจแถมเปิดเพลงขณะปิดจอก็ยังได้ สามารถใช้งานร่วมกับ YouTube Music ได้โดยไม่ต้องสมัครแยก สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง สแกน คิว อาร์โค้ด หรือแอดไลน์ไปที่สาม สอง สาม เอ เอฟ บี เอฟ วี ได้เลยครับ ก็เอาตามตรงเลยนะ หลังจากที่ผมดูจบเนี่ย ผมก็มีทั้งชอบและก็ไม่ชอบในเวลาเดียวกันฮะ รวมๆแล้วนะ ภาพรวมเนี่ยผมชอบมากกว่าไม่ชอบ นี่เป็นหนังไทยแนวแนวหักเหลี่ยมเฉือนคม แนวปล้นฆ่า วางแผนเพื่อจะแก้แค้น เป็นหนังปล้นก็ว่าได้ เป็นหนังหักเหลี่ยมเฉือนคมก็ว่าได้ เป็นหนังวางแผนเพื่อที่จะลบคมเจ้าพ่อก็ว่าได้ มันเป็นหนังที่หลากหลายอารมณ์มาก และนักแสดงเนี่ยก็มีแต่ตัวท็อปท็อปทั้งนั้น เล่นจริงจัดจริงฮะ เฮ้ยเขามีแต่เล่นจริงเจ็บจริงไม่ใช่เลยน้องเศก เฮ้ยไม่ใช่ครับ หนังเรื่องนี้ฮะ ทั้งน้องฟ้าทั้งพี่พลอยเนาะ เล่นจริงจัดจริง เฮ้ย กูก็ชอบเลย <laughs> ตรงนี้เอาไว้ก่อน พักไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปคุยกันตอนท้ายๆ เอาความรู้สึกหนังดูจบก่อน ก็อย่างที่ผมบอกครับ หนังเรื่องนี้เนี่ย มันมีในส่วนที่ผมชอบแล้วก็ไม่ชอบ ซึ่งองค์รวมนะ ผมจะชอบมากกว่าไม่ชอบฮะ องค์หนึ่งกับองค์สองเนี่ยเป็นอะไรที่ผม โคตรรักหนังเรื่องนี้เลยว่ะ เฮ้ย ไม่ได้เห็นหนังไทยอารมณ์แนวๆเนี้ยมันนานแล้วนะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็นแต่หนังฝรั่งอะ หนังต่างประเทศอะ แต่ผม ไม่รู้จะยกตัวอย่างหนังเรื่องไหนมาเปรียบเทียบกับหนังเรื่องนี้ดีอะ เพราะว่าคิดไม่ออกอะไม่ใช่อะไร ผมโหยหามานานมากสำหรับหนังไทยแนวๆนี้นะ สนุกครับเพื่อนๆ บันเทิงอยู่นะ ถือว่าเป็นหนังที่บันเทิงดีมาก แต่ข้อเสียที่ผมมองมองว่าในช่วงองศามาเนาะที่แบบหนังมันจะเริ่มเฮ้ยออกทะเลไปเป้าวะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็กลับคืนมาอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะมีหลายจังหวะหลายช่วงอยู่นะที่แบบว่าเฮ้ยทำไมมึงไม่ทำแบบนั้นวะ ทำไมมึงไม่ทำแบบนี้วะ มึงทำแบบนี้ทุกอย่างก็จบแล้ว แล้วแล้วทำไมมึงต้องมาทำแบบนี้ ทำไมมึงต้องดิ้นรนแบบนี้ด้วยวะ เออ ซึ่งตรงเนี้ยหนังมันก็พยายามจะหาเหตุผลมาตอบแล้วนะว่าทำไมตัวละครเนี้ยต้องทำแบบนี้ เพราะว่าเขาเป็นคนแบบนี้ไง เขาถึงต้องทำแบบนี้ เขาสุดโต่งแบบนี้ไง เขาไม่ยอมคนแบบนี้ไง เขามีแผนการแบบนี้นะ อะไรทำนองนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็พอจะเข้าใจได้เนาะ แต่ ในบางช่วงบางฉากหรือบางเหตุการณ์เนี่ยผมมองว่าเฮ้ยทำไมมึงต้องทำแบบนี้วะบางทีในจุดตรงเนี้ยน้ำหนักมันอาจจะน้อยไปหน่อยกับเหตุการณ์ตรงนี้นะสำหรับตัวละครนั้นๆนะครับผมก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่วะมึงทำแบบนี้ก็จบแล้วอะไรเงี้ยเออมันก็เลยแบบมันอาจจะขัดใจผมนะเออตรงเนี้ยแต่เพื่อนๆหลายท่านอาจจะชอบกันเนาะเพราะว่าหนังมันก็ถามว่าตามสูตรได้ไหมครับน้องเศกมันก็ก็ว่าได้ครับอืมมันก็จบแบบเออแบบ happy ending อ่ะเออแต่ต้องขอชมอย่างหนึ่งก็คือหนังเรื่องนี้ไอสิ่งที่ผมปลื้มแล้วก็ผมชอบนะก็คือการเล่าเรื่องการบรรยายเนื้อเรื่องไปด้วยในระหว่างที่หนังเล่าเรื่องดำเนินเรื่องนะแล้วก็มีการแนะนำตัวละครเนาะเพราะว่าในหนังเรื่องนี้ตัวละครค่อนข้างจะเยอะว่าตัวละครนั้นตัวละครนี้เขาเป็นใครมีความเป็นมายังไงทำไมเขาถึงต้องมาทำแบบนี้อะไรเงี้ยเฮ้ยตรงเนี้ยผมถือว่าหนังทำได้ดีมากๆดีมากโคตรชอบเลยแล้วส่วนนักแสดงการแสดงอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหไม่ต้องสืบครับแสดงดีอยู่แล้วเพราะว่าคุณก็ดูสิหน้าตานักแสดงมีแต่ระดับ top top ทั้งนั้นอนันดาพลอยเชอร์มานพี่ก๊อตจิรายุพี่น้อยวงภูอะไรเงี้ยการแสดงผมไม่มีปัญหาเลยนักแสดงดีไม่พอบทก็ดีนะแต่มันอาจจะมีจุดบกพร่องหรือจุดที่มันแบบอีหยังวะอยู่บ้างอ่ะจุดที่ผมคิดว่าทำไมมึงต้องทำแบบนี้วะแล้วทำไมตัวละครนั้นมันถึงต้องมาตรงนี้ด้วยวะอะไรเงี้ยเออมันอาจจะมีบ้างแต่มันก็ก็พอรับได้นะฮะพอพอไปได้อยู่ส่วนการแนะนำตัวละครการเล่าเรื่องการเดินเรื่องปมปัญหาต่างๆที่ตัวเมนหรือตัวหลักก็คือพลอยเชอร์มานที่เป็นหมอดูนะฮะเธอวางแผนเอาไว้เพื่อจะหักเหลี่ยมเฉือนคมเจ้าพ่ออย่างคุณไซมอนหรืออนันดาผมว่าก็ทำได้ดีนะบทดีครับการดำเนินเรื่องดีการเล่าเรื่องดีการแนะนำตัวละครดีฉากดราม่าฉากจัดหนักนี่โอ้โห ทั้งพลอยทั้งฟ้าใช่ไหมตัวละครที่ชื่อฟ้าพลอยเนี่ยรับบทเป็นจีนะฮะจีกับฟ้าเนี่ย ไม่ผิดหวังครับผมบอกเลย <laughs> เล่นจริงจัดจริง เขาไม่จะเล่นจริงเจ็บจริงไม่ใช่เหรอครับไม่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 เรื่องนี้ความเจ็บเนี่ยไม่ต้องพูดถึงมีแน่นอนฮะแต่เล่นจริงจัดจริงเนี่ย คือ คือนักแสดงอาจจะไม่ได้เล่นจริงแต่ว่าเฮ้ยเขาเล่นดีอ่ะทั้งตัวละครจีกับตัวละครฟ้าเนี่ยโอ้โห เซ็กซี่ขนาด <laughs> โคตรชอบเลยเพื่อนๆไปดูเองก็แล้วกันนะแต่ว่าโอ้แสดงโคตรดีอ่ะเนาะอย่างที่บอกฮะเล่นจริงจัดจริงเย้ ไม่ได้จัดจริง อันนี้เราก็เล่นไปเรื่อยนะคือนักแสดงเขาแสดงได้ได้สมจริงมากนะเออผมก็เลยแซวว่าเล่นจริงจัดจริงอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันไม่มีอะไรนะฮะ จะรีวิวยังไงดีวะในเรื่องมันก็จะประมาณว่า เอ่อมันไม่มันค่อนข้างซับซ้อนว่ะแต่มันเป็นหนังที่มีการวางแผนล่วงหน้าเพื่อที่จะชิงเอาทองแล้วกันอืมก็คือพลอยเนี่ยหรือตัวละครจีเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีของแผนการชิงทองมาจากมาเฟียหรือเจ้าพ่อที่ชื่อไซมอนรับบทโดยอนันดาเนี่ยนะฮะมาเฟียคนเนี้ยอนันดาเนี่ยเขามีแผนจะใช้ตำรวจคนนึงไปเอาทองออกมาจากศุลกากรจากสรรพากรอะไรสักอย่างนี่แหละเพื่อไม่ให้ทางหน่วยงานราชการเนี่ยเขาสงสัยเอามาจากกรุงเทพแล้วก็เดินทางมาพัทยาแค่นั้นจบเลยแล้วทีนี้พลอยเนี่ยหรือจีเนี่ยก็เผอิญไปรู้แผนของไซมอนเข้าก็เลยวางแผนจะจัดฉากเพื่อจะชิงทองนี่แหละมาเป็นของตัวเองอุ้ยแต่ทองนี่เยอะนะมูลค่าห้าร้อยหกสิบล้านบาทนะครับสามร้อยกิโลทองคำแท่งนะฮะ ทีนี้มันก็เลยเป็นเรื่องราวนะครับการเล่าถึงตัวละครต่างๆว่ามีความเป็นมายังไงตรงนี้ผมชอบมากองค์หนึ่งกับองค์สองเป็นอะไรที่ผมชอบมากแต่องค์สามเนี่ยโอ้โหเว้ย เข้าป่าตำดงลงห้วยลงเหวนะมึงแต่ดีครับที่กลับมาได้เนาะเออก็บางทีบางช่วงบางฉากหนังมันก็เล่าเล่าเร็วไปอ่ะบางทีก็ตามไม่ทันแต่ก็พยายามจะเข้าใจได้เนาะพยายามที่จะทำความเข้าใจกับหนังได้ว่าเฮ้ยทำไมตัวละครนี้ถึงทำแบบนี้วะแรงจูงใจคืออะไรวะอะไรเงี้ยเออผมก็พยายามหาเหตุผลในการดูนะบางทีก็ตามไม่ทันนะเนาะก็ก็โอเคครับก็ถือถือว่าใช้ได้ใช้ได้นะ ในแผนของพลอยก็จะมีพี่น้อยแล้วก็มีพี่ก๊อตจิรายุนะฮะเป็นตัวแปรแล้วก็ตำรวจคนนี้แหละแล้วก็จะมีน้องฟ้าแล้วก็จะมีผัวใช้คำว่าผัวกันผัวของน้องฟ้าพี่พี่สิงห์นะที่เป็นพี่ชายของทศทศเนี่ยรับบทโดยพี่ก๊อตจิรายุคนนี้ก็เป็นนักโทษพี่ก๊อตเนี่ยรับบทเป็นนักโทษเพิ่งออกจากคุกมาใหม่ๆส่วนพี่น้อยก็มีเรื่องบาดหมางมีเรื่องคับแค้นในใจเมื่อในอดีตกับคุณไซมอนก็อยากจะล้างแค้นเหมือนกันก็มาเข้าร่วมกับพลอยเหมือนกันเพราะว่าพลอยเนี่ยเธอเป็นเมนไงเป็นเมนเป็นตัววางแผนเป็นนักวางแผนเพื่อจะชิงทองจากเจ้าพ่อไซมอนคนนี้มาก็มีการหักเหลี่ยมหักมุมเฉือนคมกันเกิดขึ้นนะฮะการแนะนำตัวละครเนี่ยดีโอ้ยผมชอบมึงชอบมากชอบมากความบันเทิงความสนุกความม่วนซื่นโฮเซลเดี๋ยวโอ้ย สุดยอดครับผมบอกเลยถือเป็นหนังไทยอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจัดให้เป็นหนังที่คุ้มค่าตั๋วก็ว่าได้ครับแต่มันก็จะมีเล็กๆน้อยๆนะเออมีเล็กๆน้อยๆที่ผมบอกว่าเฮ้ยมันใช่เหรอวะอะไรเงี้ยเออซึ่งเราจะไปคุยกันในช่วงสปอยแล้วกันเนาะว่าทำไมมึงไม่ทำแบบนี้วะทำไมต้องต้องมาแบบนี้วะอะไรเงี้ยมันก็มีอยู่นะครับเพื่อนๆไม่ใช่ไม่มีนะมันก็จะมีจุดที่น้ำหนักมันยังเบาไปหน่อยอะ ผมยืนยันได้เลยว่าหนังเรื่องนี้คุ้มค่าตั๋วแน่นอนจริง เฮ้ยเชื่อผมเชื่อผมจริงๆดีม่วนมันโหดสุดยอดบันเทิงโคตรสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้เย้ แต่ชอบอ่ะพี่พลอยโคตรสวยเลยว่ะจริงสวยมากแล้วก็อีกคนก็น้องฟ้า แต่ว่านักแสดงชื่ออะไรจำไม่ได้ว่ะขออภัยจริงๆแต่น้องคนนี้รับบทเป็นน้องฟ้านะครับเป็นเมียของอ่าพี่ชายทศสิงห์อ่ะสิงห์เป็นเมียพี่ชายโอ้ยคิดในใจบอกนี่คือได้เมียงามแต่ พี่สิงห์นะขายพิซซ่าอยู่พัทยานะครับทำมาหากินอยู่กับเมียนี่แหละแต่เมียพี่สิงห์เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงอยู่เหมือนกันนะจัดว่าเจ้าชู้แบบเจ้าชู้มากๆเลยก็ว่าได้นะโหคนบ้าอะไรโคตรสัมสอน <laughs> ผมโคตรชอบเลยว่ะ โดยรวมองค์รวมเลยนะหนังเรื่องนี้ผมผมชอบนะผมชอบถือว่าผมชอบโดยรวมเนี่ยผมบันเทิงฮะผม happy นะกับหนังเรื่องนี้ในบางช่วงบางฉากบางบางเหตุการณ์ก็แอบขัดใจอยู่อืมก็เลยแบบไม่ค่อยสนุกเต็มที่สักเท่าไหร่นะประมาณนั้นแล้วกันแต่ถือว่าเป็นหนังอีกเรื่องนึงที่ที่ผมชอบนะครับนี่แหละคือหนังที่การเล่าเรื่องดีการนำเสนอดีมันก็เลยส่งผลทำให้คนดูเนี่ยมีความอินมีความอยากติดตามมีความลุ้นมีความเอาใจช่วยกับตัวละครนั้นๆในหนังเรื่องนั้นๆซึ่งหนังเรื่องนี้มีฮะ สุดยอด อ่ะทีนี้มาพูดถึงสปอยแล้วกันทีนี้ผมจะสปอยแล้วนะฮะอาจจะมีการเปิดเผยเนื้อเรื่องหรือเปิดเผยบางช่วงบางฉากในหนังเรื่องนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูนะปิดช่วงนี้ไปก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆดูหนังจบเดี๋ยวค่อยมาพูดคุยสปอยเมาท์มอยกันเนาะถึงเพื่อนๆฟังผมตอนนี้เพื่อนๆก็ไม่เข้าใจอยู่ดีอะว่าผมพูดถึงอะไรยังไงถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ไปดูนะเพราะว่าหนังเรื่องนี้ผมขอออกตัวก่อนเลยว่ามันเป็นหนังที่ค่อนข้างที่จะเฉือนไปเฉือนมาเล่าถึงตัวนั้นเล่าถึงตรงนี้มันเป็นหนังที่ต้องใช้สมาธิในการดูนิดนึงถึงจะเข้าใจแต่มันก็ไม่ได้เข้าใจยากอะไรขนาดนั้น เอาในส่วนที่ผมชอบก่อนแล้วกันนักแสดงอย่างที่บอกครับผมชอบน้องฟ้าเฮ้ยน้องฟ้ากับพี่พลอยเฮ้ย ไอเรื่องจะเลยจะเลยขอให้บอกกันน้องเส <laughs> พูดถึงน้องฟ้าก่อนเนี่ยก็อย่างที่เกริ่นไปอะเนาะน้องฟ้าเนี่ยเซ็กซี่มากหุ่นโคตรดีเป็นเมียของพี่สิงห์ก็แอบคิดในใจโอ้โหสิงห์ทำบุญด้วยอะไรวะได้เมียโคตรน่ารักโคตรสวยโคตรเซ็กซี่เอ้ยมึงเฮ้ยขายพิซซ่านะขายพิซซ่าทศเนี่ยก็เพิ่งออกมาจากคุกก็ฆ่าคนตายมาติดคุกมานะเพิ่งพ้นโทษมาก็มาอยู่กับพี่ชายพี่ชายก็ให้เวลาสองอาทิตย์อยู่กับกูมาเรียนทำพิซซ่ากูอยู่ได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีซึ่งด้วยความเจ้าชู้ของน้องฟ้าเนี่ยเธอก็พยายามที่จะยั่วทศนะพยายามจะมีอะไรกับทศอืมเสน่ห์แพรวพราวร้อยเล่มเกวียนพยายามยั่วหลายครั้งมากจะเอาให้ได้อะแบบกูอยากโดนเนี่ยกูอยากโดนเนี่ยจักเทียนแน่เอากูแม่ไอ้เนี่ยเออทศก็รำคาญนะคือแบบคือถึงแม้ทศจะจะเลวจะฆ่าคนจะจะโหดเหี้ยมนะแต่แต่ทศเขาก็มีคุณธรรมอ่ะมีจิตสำนึกอ่ะมีจริยธรรมอ่ะซึ่งก๊อตแสดงดีมากแต่ให้ตายแต่ทำไมก๊อตจิรายุแสดงแนวนี้ผมนึกถึงบทแสนราชสีห์มันก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ยจริงๆแสนราชสีห์เพื่อนๆน้องๆคนไหนงงแสนราชสีห์คืออะไรวะพี่เอาละครช่องสามไงไม่เคยดูแล้วคมแฝกอ่ะเออที่ก๊อตแสดงเป็นเป็นตัวตัวร้ายอ่ะแสนราชสีห์อ่ะทำไมกูต้องมาติด character ตรงนี้กูก็ไม่เข้าใจเนาะนี่มึงแสนราชสีห์ชัดๆ <laughs> แต่มันก็แบบ สองแง่สองง่ามอ่ะบางบางครั้งก็ผมก็เชื่อนะว่าเขาเป็นนักโทษที่เพิ่งพ้นโทษออกมาแต่บางมุมเฮ้ยนี่มันแสนราชสีห์ดีๆนี่เอง <laughs> ถ้าเอาคมแฝกไปให้เนี่ยกูว่ากูใช่เลย เนาะก็อ่าก็ก็โอเคครับมันเป็นสไตล์ของพี่ก๊อตจิรายุเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะถือว่าทำได้ดีนะทำได้ดีแสดงได้ดีนะตีบทแตกอยู่ครับพี่ก๊อตก็เลยแบบน้องโมโหนะมึงจะมายั่วอะไรกูนักหนาวะอีบ้าไอ้จะมานอกใจพี่ชายกูอีกพี่ก๊อตก็เลยใส่เลยครับอีบ้าเนี่ยมึงยั่วอยู่ได้วะพี่ชายเขาเข้ามาเห็นนะมึงทำอะไรมาเนี่ยมึงเป็นบ้าเลยมึงมาตีเมียกูทำไมพี่ก๊อตก็บอกเนี่ยถามมันสิมันจะทำอะไรกูเนี่ยฮะแล้วน้องฟ้าก็แบบโหเสน่ห์แพรวๆนะร้อยเล่มเกวียนเออน้องพี่มันจะข่มขืนฉันมันก็เลยทำร้ายฉันเพื่อจะข่มขืนโอ้โห โกหกหน้าด้านๆแล้วมีการแฉนะว่าเนี่ยน้องพี่เนี่ยมันมาขายยาอยู่ในร้านเราถ้าตำรวจเจอถ้าตำรวจรู้เนี่ยร้านโดนปิดแน่อะไรเงี้ยโอ้โหใส่ไฟชิบหายเออสตอบันแหลจริงๆคนอะไรมัดสตอบันแหลแท้พี่ก๊อตก็แบบหมดคำจะพูดนะเนาะเออก็ต้องระหอนร่นเร่ออกจากร้านพิซซ่าไปพี่ชายก็ไล่ออกไปนะทำตัวไม่น่ารักทำตัวไม่ดีแอบขายยาในร้านพิซซ่ากูด้วยแล้วจะมาข่มขืนเมียกูด้วยโอ้โหน่าสงสารมากแล้วมันก็จะมีอยู่ฉากนึงเว้ยที่ไซมอนอนันดาเนาะขับรถผ่านร้านพิซซ่าแล้วก็เห็นหุ่นของน้องฟ้าแล้วก็แบบรู้สึกแบบอันนี้ได้ลิ้นพุ่งพล่านรู้สึกมีอารมณ์ โทรเลยโทรสั่งพิซซ่านะเอาฮาวาเอียนมาพี่ที่นึงแล้วน้องดื่มอะไรอยู่จ๊ะไอ้แสดงว่าพี่รู้พี่แอบดูดูอยู่ใช่เปล่า <laughs> ดื่มชามะนาวค่ะเออก็เอาพิซซ่ามาเสิร์ฟพี่อนันดาก็ชิมโหอร่อยอ่ะฝีมือน้องไม่ธรรมดาเนี่ยอร่อยจังเลยน้องผัวหนูทำค่ะ <laughs> ผัวหนูทำค่ะพิซซ่าโอ้ย ถ้ากูเป็นอนันดาคำนี้กูไปไม่เป็นจริงๆว่ะคือตั้งใจจะจีบไงตั้งใจจะจีบน้องฟ้าแต่น้องฟ้ามาตัดบทว่าผัวหนูทำค่ะนี่โอ้ยมึงฆ่ากูเถอะอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่ไซมอนเขาก็แบบเคี้ยวเล็บเหมือนกันก็ไม่หวั่นไหวง่ายๆฮะอ๋อผัวหนูทำแล้วก็ฝากชมผัวหนูหน่อยนะว่าผัวหนูเนี่ยทำอร่อยมากๆเลย <laughs> แต่ชามะนาวหนูทำนะคะเอ้ยมีการอ่อยมีการอ่อยมีการทอดสะพานด้วยน้องฟ้านี่ไม่ธรรมดานะชามะนาวหนูทำนะคะอ๋ออร่อยจังเลยค่ะแต่กูมาสตันตรงผัวหนูทำนี่เลยพิซซ่าโอ้โหถ้าเป็นกูกูไปไม่เป็นจริงๆครับเนี่ยแล้วอีกฉากนึงฉากที่เอาทองมาแล้วจ่าเอาทองมาแล้วขึ้นรถมากับลูกน้องของไซมอนแล้วคำถามคือทำไมมึงต้องแวะกินข้าวที่ร้านนั้นด้วยวะกูไม่เข้าใจอะไรดลใจให้มึงแวะกินข้าวร้านนั้นตรงเนี้ยคือคำถามที่ผมสงสัยนะว่าทำไมถึงแวะร้านนั้นร้านที่แวะกินข้าวเนี่ยมันเป็นร้านที่พลอยพี่ก๊อตแล้วก็พี่น้อยจัดฉากไว้ทั้งหมดแล้วเตรียมโรงหนังนะเตรียมร้านอาหารเตรียมร้านเครื่องดื่มค็อกเทลเพื่อที่ว่าหวังจะชิงทองกันอืมทำไมมึงต้องแวะร้านนี้ด้วยกูไม่เข้าใจร้านอื่นมีตั้งเยอะแยะหรือยังไงทำไมมึงมาหิวตอนนี้ตรงนี้คือจุดหนึ่งนะที่ผมยังไม่ค่อยเก็ตเฮ้ยมันต้องมีแบบเขาเรียกว่าอะไรวะมันต้องมีเหตุผลสิว่าทำไมถึงต้องจอดลงกินข้าวร้านเนี้ยแล้วเป็นร้านที่ แก๊งพลอยเนี่ยแก๊งจีเนี่ยเซตแผนเอาไว้หมดแล้วไหนจะเรื่องโรงหนังก็ดีที่เป็นปมของคุณจ๋าใช่ไหมที่เสียเมียไปนักแสดงเมียแกเป็นนักแสดงเก่าแต่ว่าเสียไปแล้วคิดถึงเมียเห็นโปสเตอร์หนังที่ทีมงานพลอยจัดฉากเมียจ๋ามันเป็นพรหมลิขิตเป็นโชคชะตาหนังเรื่องนี้กูต้องดูให้ได้ไปดูหนังทั้งนั้นที่ทองนะเว้ยทองห้าร้อยหกสิบล้านนะอยู่ในรถอ่ะหนีไปดูหนังเสยเอ้าซึ่งปมตรงนี้ผมพอเข้าใจได้เพราะว่าแกคงคิดถึงเมียแกมากและอีกอย่างผนวกกับไปดูหมอมาด้วยไงเออไปดูหมอพลอยมาด้วยหมอพลอยก็ชี้นำอย่างนั้นอย่างนี้ก็เชื่อสนิทเลยก็คิดว่ามันเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตไปไปดูหนังเสยทิ้งทองไอ้พวกลูกน้องยิ่งแล้วใหญ่เลยมึงเข้าไปในดงปืนของพี่ก๊อตจิรายุเออไม่หิวหาอะไรตอนนี้กูก็ไม่เข้าใจพวกมึงเหมือนกันว่ะแล้วผู้หญิงคนเนี้ยที่เป็นลูกน้องเป็นมือขวานั่นน่าจะเป็นมือขวาของไซมอนก็เป็นเลสเบี้ยนอะไปหลงเนาะค็อกเทลพี่พลอยเชอร์มานหรือคุณจีก็เกือบไม่รอดเหมือนกันคุณจีแต่ว่าพี่น้อยออกมาช่วยได้ทันแต่โอ้ยลูกน้องของไซมอนเนี่ยตายเรียบไปนะโดนพี่ก๊อตนี่โหกระหน่ำยิงแบบตายหาตายโหงเลยอะโอ้โห ตรงนี้ผมพอรับได้ที่เป็นแบบวางแผนวางเส้นทางนะเปลี่ยนเส้นทางหลอกล่อให้จ่าเนี่ยเปลี่ยนเส้นทางของไซมอนเพื่อที่จะดักชิงทองตรงนี้ผมเข้าใจได้แผนแต่ทำไมมึงต้องมาจอดร้านนี้ด้วยกูไม่เข้าใจตรงนี้แหละทั้งที่จ่าก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมึงจอดร้านนี้นะก็ไม่ได้บอกไม่ได้พูดอะไรตรงเนี้ยที่ผมมองว่ายังไม่ค่อย get นะยังไม่ค่อย get กับบทกับมุกกับเหตุการณ์ตรงนี้นะไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่นะครับฉากไหนอีกอะฉากพี่ก๊อตอีกนะเอาฉากพี่ก๊อตนะพี่แสนราชสีเนี่ยโอ้ผม <laughs> ค่อนข้างมีประเด็นกับคนนี้นะไอฉากองศามาพี่ก๊อตแบบ อะไรของมึงวะฮะทศทศบางทีทศก็สุดโต่งเกินไปอะคือคือนางนางรักพี่ชายนางมากไงเออนางอยากจะรู้ว่าใครมันเป็นคนฆ่าพี่ชายกูกันแน่แค้นนี้ต้องชำระพี่ชายกูใครจะแตะอะไรเงี้ยต้องการรู้ให้ได้ตอนแรกๆก็เข้าใจว่าพี่น้อยกับพลอยฆ่าพี่ชายตัวเองจัดฉากฆ่าพี่ชายตัวเองแต่ไม่ใช่เออจริงๆแล้วก็เมียคนสวยล่อผัวไปตายสรุปคือไซมอนฆ่าเป็นแผนของพลอยทั้งหมดพลอยจัดฉากทุกอย่างทั้งหมดเซตแผนการอะไรทุกอย่างทั้งหมดเพื่อจะชิงทองแค่นั้นเองซึ่งความตายของสิงห์เนี่ยก็เป็นหมากเป็นไพ่ตัวหนึ่งของแผนการของคุณจีหรือคุณพลอยนะฮะแต่ตัวแปรนี่ก็คือไซมอนเขาเป็นคนยิงไงโอเคล่ะไซมอนยิงมันควรจะตายไม่ใช่เหรอวะโอ้โหเห็นเข็นรถออกไปอ่ะลูกน้องเข็นศพของสิงห์ออกไปอ่ะแล้วไหนไม่ตายเฉยเลยอ่ะตายยากยากหนังเรื่องเนี้ยเฮ้ยจริงๆลูกน้องก็ว่าจะพาไปทิ้งใช่ปะกะจะเอาศพไปทิ้งมันตื่นขึ้นมาครับเออกลายเป็นว่าลูกน้องของไซมอนเป็นคนกระหน่ำยิงอีกทีจนตายข้างถนนเลยพี่สิงห์เราเอาเป็นงั้นไปนะครับแล้วพอ พี่ก๊อตหรือทศรู้ว่าไซมอนเป็นคนฆ่าก็โหจะเอาชีวิตไซมอนให้ได้อะคือตามฆ่าให้ได้ลูกน้องไซมอนมีเป็นสิบเป็นยี่สิบคนเอาทศไม่ลงครับ ฉากในลิฟต์อะพูดถึงฉากในลิฟต์โคตรมันโคตรดีก๊อตแสดงแอคชั่นโคตรสุดบอกเลยฉากในลิฟต์อะที่มีประมาณ สี่ห้า คนมั้งแล้วสู้กันด้วยมีดอะสี่ลุมหนึ่งหรือห้าลุมหนึ่งนี่แหละสู้ก๊อตไม่ได้สักคนแล้วแอคชั่นในลิฟต์โคตรมันเลยผมบอกเลยแต่กูแบบมาติดใจอย่างเดียวคือมึงก็เวอร์เกินนะบางทีมึงเวอร์เกินน่ะตัวละครทศเนี่ยเวอร์คนเป็นสิบยี่สิบคนเอาทศไม่ลงอ่ะคิดดูแล้วทั้งโดนแทงโดนตีโดนกระทืบทั้งโดนยิงไม่ตายครับเออไม่ตายตรงเนี้ยผมมองว่ามันมันโอเวอร์ไปนะสำหรับตัวละครนี้นะคุณนึกว่ากัปตันอเมริกา <laughs> Winter Soldier หรือเปล่าวะแล้วก็ฉากไหนอีกอะเออฉากที่มันขัดใจแล้วกันว่าทำไมเฮ้ยทำไมมึงไม่ทำแบบนั้นวะทำไมมึงไม่ทำแบบนี้วะก็คืออนันดานี่แหละเรียกมันมาคุยสิเรียกไอ้ทศมาคุยบอกฟ้าให้โทรเรียกทศมาคุยที่ว่ามันจะเอายังไงกันแน่จะจบดีๆไหมหรือจะไม่จบดีซึ่งตรงเนี้ยโอ้โหอะไรของมึงวะเนี่ยไซมอนมึงยิงมันให้ลูกน้องยิงมันก็จบแล้วตอนที่ทศกับจีเดินเข้ามาเพื่อที่จะเจรจากับไซมอนน่ะถ้าผมเป็นไซมอนนะถ้าผมมีความโหดขนาดนั้นนะโหดกระทั่งฆ่าพ่อเลี้ยงตัวเองได้เนี่ยโอ้ยผมให้ลูกน้องยิงมันทิ้งหมดแล้วยิงทั้งทศยิงทั้งจีทิ้งยิงทิ้งให้หมดไม่ให้มันเข้ามาพูดคุยเจรจาหรอกให้มันพูดคุยทำไม ถูกไหมโอ้โหไซมอนมึงพลาดเลยมึงอะมึงยิงมันทิ้งก็จบแล้วและไอ้แผนการที่คุณตำรวจคุณจ่าเอาเออเข็นรถเข้ามาวันนี้เป็นวันดีนะครับคุณไซมอนวันนี้วันเกษียณผมฉลองครับแล้วก็เอาปืนนะมันเป็นแผนไงเป็นแผนของจีเอาปืนใส่ไว้ใน lobster ใส่ไว้ในอาหารอะไรเงี้ยเพื่อที่จะให้ทศเนี่ยเอาปืนตรงเนี้ยจัดการสังหารไซมอนทิ้งซะแต่ประเด็นก็คือมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะฮะมันไม่ได้เป็นตามแผนเพราะว่าลูกน้องของไซมอนก็เยอะการจะฆ่าไซมอนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะมันจะยืดเยื้อทำไมวะประเด็นในส่วนของทศส่วนของจีเนี่ยผมเข้าใจได้เพราะว่าทศเนี่ยเขาเป็นคนเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะสุดโต่งใครฆ่าพี่ชายกูกูต้องรู้และกูจะต้องเป็นคนแก้แค้นให้ได้อันนี้คือคือทศก็คือเงินอะไรกูไม่สนอ่ะเงินส่วนแบ่งกูไม่สนกูจะแก้แค้นให้ได้แต่คุณไซมอนเนี่ยคุณโหดๆเนี่ยถ้าผมเป็นคุณนะผมไม่เจรจาให้มันเสียเวลาเว้ยสั่งลูกน้องยิงทิ้งแม่งจบเลยหนังจบ <laughs> เนาะประมาณนั้นฮะที่ผมขัดใจไซมอนตรงนี้แหละสุดท้ายคุณจ่าครับคุณจ่าเนี่ยตอนแรกๆตัวละครเนี้ยก็เหมือนจะแย่เหมือนกันเพราะว่าที่ต้องมาติดร่างแหเพราะว่าคุณจ่าเนี่ยแกติดพนันและผนวกกับว่าลูกสาวของแกเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตต้องใช้เงินรักษาค่อนข้างจะเยอะเออก็เลยแบบพลอยติดร่างแหด้วยเป็นเบี้ยยอมทำงานให้กับไซมอนนะครับเพื่อจะเอาเงินจากไซมอนเนี่ยมารักษาลูกสาวอันนี้คือเป้าหมายของแกนะก็เลยติดร่างแหไปแต่ตอนสุดท้ายเนี่ยก็เหมือนชีวิตจะดีนะได้ส่วนแบ่งอะไรจากพลอยแหละเป็นการหักเหลี่ยมเฉือนคมเจ้าพ่ออย่างไซมอนนะครับเหมือนชีวิตจะดีเว้ยแต่ด้วยความที่เป็นตำรวจที่ในตอนแรกๆนะเป็นตำรวจที่สีเทาๆอ่ะเออก็เลยโดน คนจากช่วงแรกๆนะคนที่ไซมอนกระทืบนะแต่ว่าในตอนนั้นคุณจ๋าไม่ยอมช่วยเหลือไม่ยอมจับกุมไซมอนเพราะว่ากลัวอำนาจโดนไอ้คนเนี้ยตามมาแทงนะฮะไม่ได้ใช้ชีวิตซ้ำกะจะใช้เงินในบั้นปลายเกษียณแล้วใช่ไหมแล้วก็ได้เงินจากพลอยอีกส่วนแบ่งจากจากทองอ่ะตายซ้ำสรุปคนที่ happy ending นะฮะแล้วก็มีชีวิตแบบดีๆก็เห็นจะเป็นพี่น้อยพี่พลอยแล้วก็พี่พี่ก๊อตนะแต่สองคนเนี้ยน้อยกับพี่ก๊อตโดนตำรวจไล่ล่าแต่ว่าพี่พลอยเนี่ยก็คือนั่งเครื่องบินไปต่างประเทศนะไปใช้ชีวิตชิลๆกับเงินหลายล้านเนาะสุดท้ายก็โค่นมาเฟียได้ครับแล้วก็เชิดเงินไปได้เออจากการวางแผนของเธอนี่แหละแต่เอ๊ะหมอดูพลอยเนี่ยต้องไปเรียนหมอดูเป็นปีขนาดนั้นเลยวะเพื่อที่จะแบบทำแผนการให้มันแนบเนียนเพื่อที่จะจะหลอกพ่อใหญ่จ่าคนเนี้ยเฮ้ยต้องไปเรียนหมอดูเป็นปีขนาดนั้นเลยวะทั้งนั้นที่ไพ่มันก็เป็นไพ่แบบไม่ได้เป็นไพ่คะกันนะมันเป็นไพ่แบบจิ๊กจักอะไพ่ที่แบบมีหน้ามันเหมือนกันทุกใบอะเออเพื่อที่จะใช้หลอกล่อแบบครอบงำศรัทธาของคุณจ๋าเนี่ยเพื่อที่จะไปโน้มน้าวให้เปลี่ยนเส้นทางมาในทางตัวเองที่ตัวเองแผนไว้เพื่อที่จะหาทางปล้นทองอะไรเงี้ยเออต้องใช้เวลาเรียนเป็นปีขนาดนั้นเลยปะเพื่อที่ให้มันสมจริงนะเพื่อให้มันสมจริงเพื่อให้มันหลอกล่อได้ให้ใครต่อใครรู้ว่าเธอเป็นหมอดูที่เก่งมากๆอะไรเงี้ยอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวบวกสปอยเนาะขอให้คะแนนเลยแล้วกันนะหนังเรื่องนี้สำหรับคะแนนที่ผมจะให้กับหนังเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมขอให้คะแนนไว้ที่ เจ็ดจุดห้า เต็มสิบคะแนนก็แล้วกันครับเพราะว่าเหมือนมันจะสุดนะเหมือนมันจะสุดแต่มันไม่สุดว่ะองค์หนึ่งกับองค์สองในช่วงแบบเฮ้ยการปูเรื่องการแนะนำตัวละครภูมิหลังต่างๆของตัวละครนั้นตัวละครนี่มีความเป็นมายังไงเฮ้ย ชอบบอกเลยชอบอ่ะก็ประมาณนี้กันแล้วกันครับเพื่อนๆสำหรับปิดเมืองล่า PATTAYA HEAT เนาะ เจ็ดจุดห้า ผมว่าโอเคนะไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ถือว่าคุ้มค่าตั๋วใช้ได้เลยครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องจบลงเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับแล้วพบกับผมน้องเศกได้ใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ